คำเตือนคำเตือน คลิปนี้คำหยาบค่อนข้างเยอะ แต่ใครอยากดูเนี่ย ก็ไปดูเลย
ไปดับเครื่องนี้
กูวิ่งยิงเดียวอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหลบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมียวเมียวเมียว
Made in China.
ไปแล้ว
ของเจนนะ
เต็มจอเลยน้อง
น้ำลายอะเต็มจอ
ได้นะบุ๊ ป้ามึงอะมาม่ามึงอะไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยโดนกันเลย
เราเพื่อนเดี๋ยวกูหิวให้ อุ้ยสวยเพื่อน
ชิวเพื่อนชิวเพื่อน
เฮ้ยกูชุบได้กูชุบได้กูชุบได้
โอ้โหมันไม่
เฮ้ยเอาดีเป้
เอาอะไรเพื่อน
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
กูจัดการฮะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
โอ้ย
ลงมาตายเลย
เฮ้ยทำไมกูจูบเพื่อนกูจูบเพื่อนทีไรแบบโดนยิงทุกคนเลย
เป็นเรื่องเลยชุบกูมาเลยเป็นเรื่อง
เมตู้ซะ
ไปเงียบปากนี่ สวยจ้า nice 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 โอ้ยไอ้นม
เขามีตูดรอเลยอ่ะ
Reload your mags and let's get back out there.
ตัวละครกูนะให้กินน้ำหน่อยอะ drink some water ลอกไปเอวะเหนื่อยเพื่อนไม่ค่อยได้เข้าเลยนะ
ไปเพื่อน
หลายวันอยู่นี่เดี๋ยวกูไปทางเนี้ยเราเข้ามิดนะ ถูกพี่แล้วพี่
Go
สวย
ไปชิวอุ้ย
ปั่นต่อกูที
ได้เพื่อน อุ้ย
โอ้โหสวยจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกระโดดยิงไอ้เหี้ยกระโดดยิงมาเลย
Fuck you.
วะ ไอ้บอยดอทคอม โอ้ยสุด
โอ้ย วัวลูก
อีกตัวเจ็บ
อุ้ย
เฮ้ยอุ้ย
กูล้างแค่นั้นเพื่อน
ตอนไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยกันดั้มกันดั้ม
<laughs> ตายเลย
อุ้ยซิ่งจัดอะมอน มอนซิ่งจัดอะมอน เอาจัดอะมอน มอนเอาจัด อุ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรวิ่งเลย
อุ้ย ไอ้เหี้ยเราชนะเหรอวะ
เอ้า